มีโทษขนาดนี้กับการเสียตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง มันคุ้มไหมsansernนักข่าวมือถือสำหรับคนที่สงสัยโทษของมาตรา 157 คืออะไร ในประมวลกฎหมายอาญา 157 มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยล่าสุดเตรียมแจ้งข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และให้การเท็จ กับตำรวจในงานเลี้ยงกำนันนกจำนวน 14 นาย พบมีรอด 7 นาย โดยบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าผู้ที่ไม่ได้ถูกดำเนินคดีทั้งหมด 7 คน คือผู้ที่ให้การช่วยเหลือ 6 นายและอีก 1 นาย คือวสินทร์พันปี คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ ส่วนพวกที่เหลือจะถูกดำเนินคดี ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือตามมาตรา 157 และให้การเท็จ โดยไม่ละอายใจต่อเกียรติภูมิของการเป็นตำรวจ จึงต้องดำเนินคดีกับตำรวจทุกนายที่ประพฤติผิด ยังไงยังหวังว่าสารวัตรศิวจะไม่ได้ตายฟรีsansernนักข่าวมือถือ มีโทษขนาดนี้กับการเสียตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง มันคุ้มไหมsansernนักข่าวมือถือสำหรับคนที่สงสัยโทษของมาตรา 157 คืออะไร ในประมวลกฎหมายอาญา 157 มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยล่าสุดเตรียมแจ้งข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และให้การเท็จ กับตำรวจในงานเลี้ยงกำนันนกจำนวน 14 นาย พบมีรอด 7 นาย โดยบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าผู้ที่ไม่ได้ถูกดำเนินคดีทั้งหมด 7 คน คือผู้ที่ให้การช่วยเหลือ 6 นายและอีก 1 นาย คือวสินทร์พันปี คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ ส่วนพวกที่เหลือจะถูกดำเนินคดี ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือตามมาตรา 157 และให้การเท็จ โดยไม่ละอายใจต่อเกียรติภูมิของการเป็นตำรวจ จึงต้องดำเนินคดีกับตำรวจทุกนายที่ประพฤติผิด ยังไงยังหวังว่าสารวัตรศิวจะไม่ได้ตายฟรีsansernนักข่าวมือถือ